หลงปัง หลงเรา มังเลยทงทงงังงอยสีปัดเงา มังเลยทีจังสีปัดเงา มังเลยทงทงสิงกงสิงเหยา อีเก่ง อีเทา <laughs> นี่เขาใส่เพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยนะฮะนะใน TikTok เนี่ยนะครับ อะไรนะ TikTok ของแพรนายกอุ๋งอิงเนี่ยนะฮะเขาถึงใส่เพลงนี้กันเลยนะ โอ้โหเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มาเลย <laughs> เดินกับเซียนหนู นะครับ แหม นะโอ้ยเท่จริงๆจ้าบจริงๆนะ โอ้โหปรากฏว่านี่คนไปสืบราคามารองเท้า ยี่ห้อดังนะของอุ้งอิงเนี่ยนะครับที่มีสร้อยมุกนี่ห้อยห้อยห้อยเนี่ยนะครับ ราคา 40,000 กว่าบาท ป๊อด ไอราคาเราไม่สนใจหรอกนะเราไม่ต้องเป็นของยี่ห้อดังด้วยนะ ไอราคาเนี่ยมันก็สมฐานะเขานั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันเหมาะสมกาลเทศะหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะ โอ้โหคอย คือถ้าแบบ คือถ้าเป็นเรียบๆธรรมดาเนี่ย มันจะไม่มีอะไรสะดุดตามาก แต่นี่มีค่อยมุกโอ้โหบางคอมเมนต์นึกว่า อะไรนะใส่รองเท้ากะเหรี่ยงมาเดินโอ้โห เมนต์เสียราคา นะครับแต่มันดูไม่ค่อยจะ ให้เกียรติ นะท่านสีจิ้นผิงอะไรนะ มันดูเป็นแบบว่าแฟชั่นอะ แฟชั่นเกินไปอ่ะบางคนเนี่ยชาวเน็ตคอมเมนต์เลยบอกโหท่าน อะไรนะรสนิยมนี่มันสอนกันไม่ได้จริงๆนะโอ้ นะครับติดแฟชั่นอ่ะนายกอุ้งอิงอ่ะติดแฟชั่นไปหน่อย นะ จริงๆก็ใส่รองเท้าบูทเฉยๆรองเท้าส้นสูงเฉยให้มันเรียบๆดำๆปกติเนี่ยมันจะดูเท่กว่านี้นะ มันจะดูดีกว่านี้มันจะดูสง่างามกว่านี้แต่อันนี้มันติดเล่นอ่ะ นะท่านผู้ชม เนี่ยชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันโอ้โหรองเท้าอะไรเนี่ย <laughs> สะดุดตามากคือคนไม่มองอื่นอ่ะมองแต่รองเท้าอ่ะ นะบางคนก็บอกเอ้ยนึกว่าอะไรนะ อะไรนึกว่าอะไรม้าไอ้ถนนไอ้ เป็นแบบ รองเท้าม้าอะไรอย่างเงี้ย นะ นะครับมันก็สวยดีแหละรองเท้ามันก็สวยดีแต่มันเหมาะสมเปล่า มันเหมาะสมกาลเทศะไหมที่จะมีอะไรประดงประดับถ้าเป็นสร้อยคอสร้อยไข่มุกเนี่ยยังพอว่า นะ มันก็ยังพอใส่ได้อะสร้อยไข่มุกอะ ใส่เครื่องประดับ นะแต่นี่เป็นรองเท้าแล้วมันโอ้ ใช้แวบใช้แวบใช้แวบ หลงปัง หลงเราเลย โอ้โห นะเกือบจะเท่อยู่แล้ว นะครับเกือบจะดีอยู่แล้วเชียวนะติดตรงรองเท้านี่แหละ มันตังหงิดตังหงิดใจยังไงก็รู้มัน แหม นะ <laughs> แหมท่านสีคงชอบแม่รองเท้าเธอนี่มันสวยจริงจังเลยไม่มีใครมองหน้าเรามีแต่คนมองรองเท้า <laughs> นะครับแหมแต่พวกแสดงก็ชมนะบอกแหมรองเท้าท่านสวยรองเท้าท่านเลิศดีออก อ่ะก็แล้วแต่นะอยากชมก็ชมไป
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ